ไปร่วม นะกิจกรรม ทางสังคมต่างๆก็ผมว่าไม่ค่อยได้ไปร่วมเท่าไหร่ เพราะมันลาซะละ มันลาแต่เหมือนมีความรู้สึกว่าเราได้หนุนกัน ตลอดแล้วก็ท่านก็จะพยายามสร้างอีเวนต์ตลอดเวลาของท่านผู้ว่าเนี่ยนี่ก็จะร่วมกับทาง องค์กรของพวกเราเนี่ยแหละที่จะ ขับเคลื่อนเอาที่เซ็นทรัล ท่านได้ หางบประมาณมาไว้แล้ว ที่จะทำเร็วๆเนี่ยเพื่อไม่ให้มันนิ่ง ผู้ว่าบอกว่า
ทำอะไรที่เซ็นทรัลนะคะ
รู้สึกจะจัดมหกรรม
โรงแรมและการบริการ CILG
นี่แหละ นี่แหละ
อ๋อ
ใหญ่ใหญ่ ก็หนีไม่พ้นพวกเรา นะหนีไม่พ้นพวกเราก็ให้ช่วยกัน แล้วก็อยากฝากพวกเราด้วยว่า เราลงทุนด้านเครื่องไม้เครื่องมือ ที่จะสื่อเพื่อขายจังหวัดของเราคือ ไอ้จอโปรเจคเตอร์ใหญ่เนี่ยแต่ไม่มีคนผลิต
ครับผม
เพราะนั้นท่านพวกเรานี่แหละ